นะ หนึ่งสองสาม
อย่าบัง อย่าบังจะ
ห้ามจับ
ตุ๊กตา
มองไม่เห็น
ห้ามจับเดี๋ยวพี่เอาแม่ไปแล้วหนึ่ง
ตุ๊กตา
จะมองไม่เห็นนะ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 
ไปแล้ว อันจะเอามือบังดิอันจะเอามือบังดิ
เอ ล ยังไม่ได้สักตัวเลย
อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ
อะไรพูดด้วยพูดด้วยพูดก่อนพูดก่อน
ตัวอะไรเนี่ยอะไรนะมองไม่เห็น
วงกลม
วงกลม
อะไรวงกลม
ยู
นี่ไง
พูดต้องพูดด้วย ไปแล้ว
รองเท้า
รองเท้าไปแล้ว อย่ามือบังอย่ามือบัง
รองเท้า
อันจะเอามือบังลูกไม่ต้องกลัวพูดก่อน ถ้าพูดปุ๊บก็ได้เลยใครพูดก่อนคน
P
พ
นั้นได้ก่อน
ี
โอเค ใครพูดก่อนคนนั้นได้ก่อน
กระดิ่ง
โอเค เอาวางดีๆ ใครพูดก่อนคนนั้นได้ก่อนนะ
ไฟโคมไฟ
อุ้ยแม่ยึดหมดแล้ว
โอเค ไปแล้วแม่นำแล้ว
เออแม่นำแล้วยึดไปหลายอันแล้ว
L
โอเคไปแล้ว
เออไป M
โอเค
ทำไมไม่เจอสักที
C
เอาไปแล้วแม่นำไปแล้วเอาเร็ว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  ดูซิของตัวเองมีอะไร
อย่าเอามือบัง
Y
อย่าเอามือบัง
อย่าเอามือบัง
แล้วจะมองไม่เห็น
ใครพูดก่อนได้ก่อนใครพูดก่อนได้ก่อน
M W
ใครพูดก่อนได้ก่อนเอา
O
ไปแล้วเร็วเร็ว
เจ้าหญิง
ทำยังไง
เอลซ่า
มันยังใช้
แม่ไปแม่ไปแม่นำไปแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว
ตะเกียง
โอ้โหเร็วจ้าจ๋าเร็วสู้เขาสิ
พี
เอาไป
โอเคอันนั้นไปแล้ว
ปราสาท
เอาแล้ว ดูซิของตัวเองมีอะไร
ถุงเท้า
ใครไวก็ใครพูดก่อนได้ก่อนใครพูดก่อนได้ก่อน
ดีไม่มี อย่าเพิ่งจับนะ
ใครพูดก่อนได้ก่อน
บี เนี่ย
โอเค
โอเค
อันขยับมือมาทางนี้
เรือ
โอเคใครพูดก่อนได้ก่อน
S
โอ้ยแม่ได้หลายอัน
แม่นำไปแล้วนำโด่งไปแล้ว
เออ
ดูซิใครจะได้ที่โล
ได้สองอัน
E อันนี้
อา
ไอ้จ่าได้หน่อยเดียว
ดูซิจ้าจ๋า
ไอเนี้ยตัวเนี้ยอะไรนะเอาไป
ว้า
อะไรพูดตัวอะไร
ไอเนี้ยไอเนี้ยอะไรวะตัวอะไรวะเป่า
ย
โอเค
ที่เป่าอ่ะ
เอาเร็วพูดอะไร
ลากเลื่อนเขาเรียกว่าลาก
L
เออ
เลื่อน
อะไร
L อ่ะใครมี L อ่ะ
สร้อย
เอาไปสร้อย
เอาดูซิใครมีอะไร
ไม่ช่วยหนูหน่อย
เก้าอี้
ดูซิ
วี
ไปแล้ว ดูซิใครมีตัว G ใครมีตัว G
ขวาน
โอ้แม่ไปครึ่งแล้วไอ้จ๋า
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว ดูซิใครมีที่ลากเลื่อน
ลากเลื่อน
เอาเรียกไป
เอาดูซิ อ่านอย่าเอามือบังลูก
อ้ายโอ้ my god
ไอเนี้ย
ดูซิ
พรม
ดูซิใครมีมงกุฎใครมีมงกุฎดูซิ
เจ้าชาย
มงกุ ฎ
เจ
<laughs>
งงหมดแล้วเนี่ย
ดูซิดูซิ
อ้า
อาคีต้าเอาไป
เอาใครพูดก่อนได้ก่อนใครพูดก่อนได้ก่อนเอาเร็วๆอย่า
ต้องพูด ออกมา โ
เสียงดัง
เออ
อ
ไปแย่งเขาไม่ได้นะ
ต้องพูดก่อนพูดก่อนแล้วถึงจะได้พูดก่อนแล้วถึงใครมีตัว
โอ
C พูดก่อนแล้วถึงจะได้
ส
พูดก่อน
ี
ถ้าพูดก่อนก็ได้ก่อน ดูสิ
ม้า
โอ้ยหาไม่เจอ
ดูสิใครมีผู้ชายดูสิ
เจ้าชาย
หนูมีผู้ชาย
ต้องพูดด้วยต้องพูดด้วย เอาดูสิเร็วๆเอาเร็วไม่กี่อันแล้ว
X ม้า I C เจ้าชาย
ใครมีเชือกใครมี
ใครมีเชือก
ดูสิ
หนูมีเชือก
เอาเร็วพูดด้วย <laughs> เราพูดด้วย เร็ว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 
คิว
เอาเร็ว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  เร็วเร็ว
E dog
เร็วเร็ว
Y
เอา
K
อย่าบังอย่าบังโอ้ยแม่นำไปแล้วแม่
K
ทำไมหนูยังหาไม่เจอเลย
นำไปแล้ว แม่นำไปแล้ว เอาดูสิ แม่นำโด่งไปแล้ว ใครมีเรือหรือเปล่าดูสิ
เรือ
เอาดูสิดูสิใครมีตัวอะไรอีกใครมี มืออย่าบังอย่ามือบัง
ปราสาท
เอลซ่า เอลซ่า
ตุ๊กตาผู้หญิง
อันสุดท้ายอันสุดท้า
เอ้ยไม่ใช่มีละ A
ย
ยึดเลย
A
เฮ้ยอนัญญา
อันยึดเลยอันไปเถอะ
อย่าบังอย่าบังดูก่อน
ดาบ
อ้าวเสร็จแม่ไปเลยเรียบร้อยโอ้นับดิใครได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่ได้ที่หนึ่งแน่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบ
เดี๋ยวมานับกันดูสิว่าคนอื่นจะได้เท่าไหร่
โอ้โห
สี่ยี่สิบห้า
แม่ยึดไปหมดแล้ว
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
โอ้โหคุณแม่34ได้ที่หนึ่งไปเอาดูสิใครได้ที่สองเดี๋ยวนับสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13
โอเค 13อ้าว
อ่าน
1 2 3 4 5 6 7 8
8อัน
ใครเยอะสุดหนูว่าคนเนี้ย
ดูที่สาม
อะไรเดี๋ยว
แม่นี่ไม่อ่อนข้อให้เด็กๆเลยโอ้โห
ไปเล่นกันแม่ไปละ
พอจากเล่นกับหนูได้ไหม
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพักก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่